สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง
อ๋อไอ้สากกะเบือเขา จัดสรรหมู่บ้าน
พามาชมดอกไม้ครับ ดอกไม้ธรรมชาตินะครับนี่ โอ้ยงามครับพี่น้องเอ้ย เกิดอยู่ข้างทางครับพี่น้อง
โอ้ยกระหลงกระแหลง
ครับ พาชมสวนดอกไม้พี่น้อง จะเจอน้ำพี่น้องกำลังที่ออกดอก โอ้ตัวนี้สีส้มพี่น้องเอ้ยงามคักพี่น้องเอ้ย พาชมสวนดอกไม้มื้อนี้ ข้างโรงงานครับ
อันนี้เป็นแพ็กแลนด์
โอ้ยหม่องนี้บักอย่างงามเลยพี่น้อง อ๋อ ต่อมาอีกครับต่อมาอีก นี่ สวย สวยงามมากเลยครับพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นต้นอิหยังพี่น้องผู้ใดรู้ก็ตอบแหน่ ลิ้นมังกรครับลิ้นมังกร สุดแล้วแค่นี้แหละครับพี่น้องเอ้ย พาชมดอกไม้งามๆครับตอนเช้าๆ